ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova ครับคราวนี้เนี่ยขอมาทำใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวอัตชีวประวัติ <laughs> ของตัวละครผมนะครับในเกม Ragnarok Online เนาะตั้งแต่เลเวล1ถึง99นะฮะซึ่งเคยบอกว่าจะทำใช่ไหมแต่ว่าผมไม่ว่างเลยนะครับพยายามจะทำมาตลอดเก็บเล็กผสมน้อยนะครับบอกว่าจะทำนี่ผ่านมาก็เกือบ2เดือนแล้วที่ผมเลเวล99นะฮะก็เพื่อที่จะทำให้เป็นแนวทางกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็ เดี๋ยวผมจะกลับมานะครับทำนะครับคลิปอันนี้ให้มันสมบูรณ์นะครับผมจะเล่าตั้งแต่เวล1ยัน99เลยว่าผมไปที่ไหนบ้างเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆก็แล้วกันนะครับว่าเราเล่นยังไงไปยังไงมายังไงนะครับตั้งแต่1ถึง99นะครับมีอะไรสำคัญบ้างนะครับไปชมกันเลยก็แล้วกันนะครับ เหตุการณ์แรกไม่พูดไม่ได้ครับผมตอนที่ผมไปเล่น Closed Beta มานะครับก็ เรียกได้ว่า เซิร์ฟแตกจริงๆนะครับเซิร์ฟแตกจริงๆคนเยอะมาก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 ถึงมากที่สุดนะครับถึงแม้ว่าจะ Closed Beta 3 วันนะก็ จะมีกิจกรรมให้เราทำหลายอย่างนะครับอันที่ผมสนใจที่สุดเลยก็คือเลเวล70ใช่ไหมครับในช่วง Closed Beta จะได้รับหมวกที่เป็นหมวกไหมพรมสีน้ำตาลนะครับหาไม่ได้อีกแล้ว ในเซิร์ฟปัจจุบันจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ทีนี้ก็คือผมก็ไปเล่นกันนะครับก็ใช้ความรู้ดั้งเดิมเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยนะครับก็มีคนสนใจเข้าตี้เป็นจำนวนมากใช่ไหมครับเริ่มต้นมาเนี่ย ผ่าน Training Ground นะครับก็เห็นว่าโอ้โหคนนี่เฮโลกันแบบ ไม่รู้จะตีบอลยังไงเลยจริงๆนะพอเราผ่าน Training Ground มาแล้วเนี่ยนะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนใช่ไหมก็ทักเรามาจำนวนมากผ่านการไลฟ์ขอมาเล่นด้วยนู่นนั่นนี่ผมก็เลยนั่งรอนะครับก็คือเราจะไปเก็บเวลที่ถ้ำพายอนกันก็เลยนั่งรอกันประมาณเกือบชั่วโมงอ่ะตีหนึ่งมาครบ นะครับก็พอเราเปลี่ยนอาโคเสร็จแล้วก็มาที่นี่ได้นะครับถ้ำพายอนนะก็อยู่ได้ยันเวลสัก30นะครับหรือ ถ้าไม่อยากอยู่ที่นี่จริงๆเราไปหมาก็ได้นะถ้าเกิด มี item ที่มากเพียงพอต่อการไปก็ไปได้คือตอนเซิร์ฟมันเปิดแรกๆอ่ะมันยังไม่มีของที่แบบว่าจะเทพๆพอไปยิงไงนะอะไรอย่างนั้นก็เร็วแล้วก็เลยอยู่กันที่ถ้ำพายอนนะครับซึ่งตีก็เยอะมาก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 ถึงมากที่สุดนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ฉายานะจากเพื่อนๆในไลฟ์มา ตอนในถ้ำพายอนนี่แหละครับก็คือ ปกติเอาโคอ่ะจะเป็นคนหน้าที่ตั้งห้องรับสมาชิกเข้ามาในตี้ใช่ไหมครับ พอเต็มก็แค่นั้นก็นั่งอยู่เฉยๆก็รอเพื่อนวิ่งมาแล้วเราค่อย A B ให้อะไรให้นะครับแต่ผมไม่เป็นอย่างนั้นผมไปวิ่งดูตรวจตาว่ามีใครอู้บ้างนะครับจนมีเพื่อนๆในไลฟ์บอกว่าอาโคสายตรวจนะครับ ก็สายตรวจก็วิ่งตรวจดูไอ้ใครอู้วะไอ้อู้วะอะไรอย่างงี้ก็วิ่งตรวจนะครับ ซึ่งผมก็วิ่งตรวจตั้งแต่ closed beta แล้วใช่ไหม นะฮะผมก็วิ่งตรวจมา ใน closed beta เนี่ย กับใน Open เนี่ยผมก็เล่นคล้ายๆกันเลย ก็คืออยู่ในถ้ำพายอนจนถึงเลเวล 30 นะครับ แล้วก็ไปดอกครับผมตี Geographer นั่นเองนะครับ Geographer นะฮะก็มีสมาชิกมากมายครับมาช่วยกันเก็บเลเวลนะครับ อยู่ที่นี่ยาวมากครับ 4-5 ชั่วโมงได้นะฮะเพราะว่าผมเล่นตี้ 12 คน ถ้าใครเล่นตี้ 2 คนเนี่ยมีอโค1 Archer 1ซื้อ ยาปั๊มมาปั๊มเบิ้ลปั๊บปั๊บปั๊บไม่กี่ชั่วโมงมันก็เปลี่ยนละอันนี้ผมตี้ 12 คนนะฮะก็เปลี่ยนคลาส2กันทั่วหน้านะครับ ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะเราจะอยู่ที่นี่เนี่ยได้จนเลเวลประมาณ 54-55 job มันจะ 50 พอดีนะไม่แนะนำให้เล่น job เรียกว่าอะไรไม่แนะนำให้เล่น job ต่ำกว่านี้สำหรับอโคเพราะว่า มันใช้ skill ที่จำเป็นเยอะนะฮะเดี๋ยวผมจะหารูปหาอะไรมาแปะก็แล้วกันว่า status นะครับกับรูปเนี่ยที่ผมอัพในตอนนั้นเป็นยังไงนะครับ เพราะให้ผมไปลื้อในไลฟ์เนี่ยไม่รู้ว่าจะหาเมื่อไรเจอนะฮะก็เดี๋ยวเอาแปะแปะให้ดูก็แล้วกันนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางเนาะก็คร่าวๆนะครับ ต้องมี Heal AB 10 แน่นอนอยู่แล้ว Heal AB 10 แล้วก็มีนิวมานะครับ บางคนอ่านพูมาก็ไม่ผิดนะฮะมันจะเป็น เวทเขียวๆเนาะที่วางใต้พื้นแล้วจากการโจมตีระยะไกล 100%นะครับ อันนั้นเราอัพ เสร็จแล้วทีนี้เราก็เลือกว่าเราแองเจลัสเท่าไหร่นะครับ บางคนก็เลือกแองเจลัสแค่2นะครับ แล้วจะเหลือ skill ประมาณ3 point นะครับ บางคนก็เอาไปลง Signum Crucis นะครับที่ เรียกว่าอะไรที่ลด damage ไม่ใช่ลด damage ลดพลังป้องกันของพวก demon กับผีดิบที่มีผลทางหน้าจอเลยนะครับ บางคนก็ไปอัพอันนั้น แต่ตัวผมไม่ได้อัพไง ผมเอา skill ที่เหลือทั้ง 3 เนี่ยไปลงแองเจลัสให้เป็น 4 แล้วก็อัพ Decrease AGI 1 เพื่อไว้ใช้ในการ Guild War นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ บางคนก็ไปอัพSignum Crucis อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคล แล้วก็อีกอันนึงคือ Aqua Benedicta นะครับทำน้ำมนต์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น skill ของทางผ่านหลายอย่าง นะครับ ทั้ง Closed Beta ทั้ง Open ผมก็เล่นมาเหมือนกันเลยนะครับ จนไปเปลี่ยน Priest นะครับ จนไปเปลี่ยน Priest เป็น Priest แรกๆเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมครับ ก็คือยังอยู่ดอกอยู่อะไรไป แต่พอเรามี skill support เรียบร้อยแล้ว เช่น Magnificat นะครับ Suffragam นะบางไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ ไอที่ทำให้ นักเวทไล่เร็วขึ้นอะไรเงี้ยพอเรามี support อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เราก็ซื้อของตันนะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆที่พาผมเวลยัน 70 ในช่วง closed beta ด้วยก็คือมีจ่านิวใช่ไหม มีจ่านิวมีเซนวินนี่ชีโฮโดดปันนิวเคลียร์อะไรพวกนี้ผมจำชื่อได้นะครับที่พาผมเวลยัน 70 ในช่วง closed beta เลยช่วง open ผมก็เล่นเหมือนเดิมแหละครับมาเหมือนเดิมเลยพอมีของปุ๊บไป High Orc อยู่แต่ High Orc ครับผม แล้วก็มาเจอนี่ บุคคลที่มีความสำคัญกับผมมากจนถึงทุกวันนี้นั่นก็คือตาบอลนั่นเองลินเทียนะฮะตอนแรกเขาใช้ตัวละครชื่ออะไร N อ่านไม่ออก Enthusiast อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็มาอาสาลากมอนให้ผมนะครับแล้วก็ พาผมไปหาของนะครับที่เลดิกเอย F2 เอยนะครับก็ไปกับตาบอลรัวๆเลยนะครับแล้วเขาก็เปลี่ยนไปเล่นแอดเปลี่ยนไปเล่นอะไรก็ได้เวลกันมาเป็นประจำนะครับแล้วก็ช่วงที่ผมไม่ว่างเนี่ยเขาก็ยังช่วยให้ผมไปนั่งอยู่เฉยๆไปดูดเขาด้วยนะฮะนี่คือเป็นบุคคลที่มีผลกับผมมากนะครับในตัวละครตัวนี้นะครับก็อยู่กับแกยันเลเวลนู่นนะครับ90เลยซึ่งหาของไปด้วยเวลไปด้วยนะครับหาของไปด้วยเวลไปด้วยผมก็อยู่อย่างนั้นอะจนถึงเลเวลประมาณ85นะครับได้มีโอกาสลงไปสฟิงค์เพราะว่าตาบอลเนี่ยเขาไปเล่น hunter สาย trap มาแล้วเขาจะลองเอาเคมอ trap ไปวางใส่อนูบิสดูว่าจะแรงขนาดไหนนะครับก็ลองไปกัน2คนดูนะครับตอนนั้นผมมี skill point เหลืออยู่จำนวนหนึ่งผมอัพ turn ได้แค่3ผมเลยไปอัพ แล้วผมก็ถึงบางอ้อว่าเฮ้ยอนูบิสมันให้ EXP เยอะขนาดนี้ได้เหรอวะอะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาของไลฟ์หนึ่งที่ตอนนั้นผมเลเวล90ก็คือพาตาบอลกับตัวละครผมเนี่ย ไปไลฟ์นะครับจนมีเพื่อนๆถามมากมายเลยว่าเฮ้ยพี่สาย turn เล่นยังไง ได้ของอะไรบ้างใส่ของยังไงมาอนูบิส EXP ได้เยอะจังเลยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ถามสาย trap ด้วยนะครับว่าเล่นยังไงอัพยังไงนะครับก็ทำให้เราโด่งดังกันขึ้นมาทันที2คนในตอนนั้นเลยนะครับ ในช่วงที่ผมไปเวลแรกๆที่อนูบิสเนี่ยก็ คนมันไม่เยอะเหมือนสมัยนี้ครับ ไม่เยอะเหมือนสมัยนี้เลยนะฮะก็เดี๋ยวจะเอาภาพเปรียบเทียบมาให้ดูก็แล้วกันนะครับระหว่างสมัยก่อนเสือสมัยนี้ว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับซึ่งผมทำคลิปเปรียบเทียบไว้แล้วเดี๋ยวเอาโชว์ให้ดูในนี้แหละนะครับก็คือ สมัยก่อนเนี่ยมันไม่ค่อยมี เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ค่อยมีคนมาที่นี่มากมีแรกๆที่ผมมาเลยมีกันอยู่ 3-4 คนที่ผมจำได้มีเอสคูโดนะครับที่เป็นสาย turn แล้วมา turn กันอยู่เนี่ยมีไม่กี่คนมีไม่กี่คนแล้วก็มีคุณแจ็คคุณแจ็คอันนี้เราก็เจอคุณแจ็คประจำนะครับกิลเดสตินีเนี่ยก็มีกันอยู่ไม่กี่คนที่ผมจำได้พวก bot ผมไม่พูดถึงนะครับมันจะมีพวกที่มา bot ด้วยแต่ผมไม่พูดถึงนะอันนี้ไม่ใช่คนนะครับ นั่นแหละ ก็อยู่กันที่นี่สักพักก็เริ่มมีคนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็อยู่ที่เนี่ยตั้งแต่เลเวล85ถึง99ผมอยู่ที่นี่ยาวๆเลย นะแล้วผมก็เลเวล99เนี่ยภายในเวลาประมาณ28วันนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นทั้งวันอย่างที่ท่านผู้ชมรู้ผมมีการมีงานทำกว่าจะไม่ได้มาเล่นก็คือกลางคืนนะครับก็เฉลี่ยเล่นวันละ 2-3 ชั่วโมงในวันธรรมดาแล้วก็เล่นประมาณ 5-6 ชั่วโมงหรือน่าจะเกินกว่านั้นในช่วงเวลาวันหยุดนะครับผมหยุดวันอาทิตย์กับวันจันทร์ อ่ะแต่ถ้าเกิดใครที่จะเล่นตามผมเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าเป็นสมัยนี้นะครับจะใช้เวลาเยอะกว่านี้เพราะคนมันเยอะกว่าสมัยที่ผมเล่นเนี่ยประมาณ10เท่าได้ นั่นแหละคือมันคนมันเยอะกว่ากันมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเล่นตามผมเนี่ยมันก็จะทำให้เลเวลเนี่ยใช้เวลาน่าจะประมาณ2เดือนน่าจะ99ได้นะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมเวล95ขึ้นมาเนี่ยจะเริ่มรู้สึกถึงนรกแล้ว เริ่มแบบว่ามีการคำนวณและ turn อนูบิสอีกกี่ตัวถึงจะเลเวล99นะครับซึ่ง table EXP ของ EXE เนี่ยมันไม่เหมือนของเก่านะครับของเก่านี่ถ้าเป็นคลาสสิกก็คือ100ล้านใช่ไหม98899แต่พอมาเป็นอันนี้ปุ๊บ250ล้านครับก็คือมากกว่าของคลาสสิก 2.5 เท่า นะครับผมก็เลยทำตาราง EXP มานะครับแล้วก็ทำให้เรารู้ว่า EXP ที่เราเก็บทั้งหมดเนี่ยมาถึงครึ่งทางตอนเลเวล96นะครับเลเวล96ประมาณ 50% นั่นคือเรามาได้ครึ่งทางแล้วเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ถึงเลเวล96ประมาณ 50% นั่นคือท่านยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ <laughs> ท่านยังไม่ถึงครึ่งทางถ้าท่านถึงครึ่งทางตรงนั้นนะครับแล้วก็เวลกันต่อรัวๆยาวๆนะครับผมก็คำนวณมาเลยอนูบิสนะได้ EXP 28,000 ใช่ไหมใส่แหวน2วงนะครับแหวน buddy ring อ่ะใส่แหวน2วงกดEXP ธรรมดาด้วยนะจะได้ตัวละประมาณ50,000นะครับ50,000นะฮะถ้าเซิร์ฟเวอร์คูณด้วยจะได้เป็น 68,000 โดยประมาณนะครับ68,000แต่ถ้าเราไม่กด EXP เรากดเป็น HE จะได้ประมาณ 80,000 กว่าและยิ่งถ้าเกิดมีการแจมกันเยอะจะได้ EXP แสนเป็นแสนมีถึงแสนด้วยผมเคยได้100,000นะครับก็อันนี้คือเป็น EXP คร่าวๆนี่ยังไม่รวมใส่ หมวกเพิ่ม EXP นะครับแล้วก็ยังไม่รวมรองเท้าอัพมุดนะครับที่เพิ่ม EXP เข้าไปอีกก็น่าจะได้ราวๆเป็น120,000นะครับ สิ่งที่สำคัญสำหรับการอยู่ Anubis นะครับก็เผื่อใครไม่เห็นเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเป็นระยะด้วยนะครับ status ที่สำคัญสำหรับการเล่นสาย turn นะครับก็จริงๆเนี่ย ถ้าอยากจะเล่นสาย turn แท้ๆเลย INT กับ luck ครับสำคัญ นะแต่ผมไม่ได้ลง luck มากเพราะว่าผมจะเล่น support ด้วยผมก็เลยลง luck ไว้แค่33นะครับ33เท่านั้น แต่สมัยนี้มันมีสาย turn แท้เยอะก็คืออัพ INT กับอัพ luck ตีคู่กันมาเลยนะครับผมเห็นมีบางคนก็ INT 80 luck 80อะไรเงี้ย turn ติดมากกว่าผมสมัยตอนเวล99อีก สมการของการ turn เนี่ยผมไปดูในเว็บมาเขาว่างี้ครับ เอาแค่เป็นปัจจัยที่เราควบคุมได้กันละกันเลเวลของตัวละครมีผลนะครับ INT luck มีผลนะครับซึ่ง INT กับ luck เนี่ยมีผล เขาเรียกว่าอะไร factor มันมีความสำคัญเท่ากันก็คือปัจจัยที่มีความสำคัญเท่ากันนี่สมการเขาว่าอย่างนี้นะครับ EXL เปลี่ยนหรืออะไรงี้ผมก็ไม่ทราบแล้วนะนี่คือสมการเขาว่ากันมาอย่างนี้แล้วก็เลเวลของ skill เพราะฉะนั้น INT กับ luck ครับหาของอัดเข้าไปให้คุ้มนะครับ ผมแนะนำจะให้ความสำคัญกับ INT มากกว่า เพราะว่ามันจะทำให้เราเด้ง SP ได้ไวขึ้นด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับ ก็แน่นอนเสื้อแม่มดต้องมี ถ้าไม่มีเจอหน้าอนุบิสบางทีหงายเงิบเลย เพราะจะโดน Soul Strike สีแดงหรือ Dark Soul นั่นเอง ทีเดียวร่วงเลยนะครับ แรงมากแรงมากๆนะครับ มันก็แนะนำให้ใช้การ์ดแม่มด ถ้าไม่มีการ์ดแม่มดให้ใส่ผ้าคลุมการ์ดไอซิสจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าท่านต้องถึกหน่อยนะ ถ้าท่านไม่ถึกนี่ท่านก็โดนตุบตายเลย นะครับ แล้วก็ skill ของอนุบิสนี่มันมีแพรวพราวมากๆ เยอะมาก Firewall อย่างเงี้ย ซึ่งแรงมากถ้าท่านอยู่ติดกำแพงโดน Firewall อัดกำแพงตรึบตายได้เลยนะครับ แรงมาก แรงจริง ๆ แรงจริงๆนะ skill มันแพรวพราวมากนะครับ ก็มี Lightning ไม่ใช่ Lightning Thunderstorm ใช่ไหมครับ โอกาสรอดน้อยมาก ถ้าไม่ใส่ Muff Dustinate ที่กันธาตุลมนะครับ โอกาสรอดน้อยมากๆจริงๆนะฮะน้อยมากๆจริงๆ ส่วน status ก็กาของเนี่ยอื่นๆก็แล้วแต่เรานะฮะแล้วแต่เรานะฮะก็ผมจะขึ้นภาพมาเป็นพักๆนะฮะก็ลองดูกันละกันนะครับ อ่ะนี่ก็คือเป็น บั้นปลายใช้คำว่าอะไรเนี่ยเป็นอัตชีวประวัติผมว่า1ถึง99 ผมไปอยู่ที่ไหนมาบ้างนะครับ แล้วก็ตอนที่ 99 เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ตอนวันนั้นไลฟ์ด้วยไลฟ์สดด้วยนะครับ โชว์กันให้เห็นจะๆนะครับว่าคนที่เล่นมือเนี่ยมันก็ 99 ได้โดยไม่ต้องบอทนะครับ ก็ทำได้นะครับ ก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้เทคนิคนะครับ แล้วก็พูดตรงๆก็คือต้องใช้เงิน cash บ้างนะครับ ในการที่จะซื้อ อะไรอะพวก item ที่สะดวกซื้อกับเรานะครับ สะดวกใช้กับเรา เช่น พวกประกันใช่ไหมครับ เวลาตายจะได้ไม่หัวร้อนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็พวกอะไรอีก พวกEXP นะครับทำให้เราเวลไวขึ้น พวกแหวน EXP พวกนี้ด้วยเช่นกันนะครับและแน่นอนเราก็ต้องมีของในระดับหนึ่งด้วยผมก็ให้โชคดีไงที่มีตี้ประจำก็คือไปกับตาบอลรัวๆเลยในการหาของได้เลดิกมาก็มาหารมาเหินมาอะไรกันนะครับ ก็เลยทำให้การ 99 ของตัวเนี้ยไวมาก นะครับไวมากจริงๆไวมากจริงๆนะครับ อ่ะก็เป็นไงกันบ้างครับ เนื้อเรื่องนะ story ของผมนะฮะ1ถึง99ของผมก็มีเรื่องราวประมาณเท่านี้นะครับผมได้ทิ้งรายละเอียดไว้เป็นพักๆเนาะว่าอโคเนี่ยตั้งแต่1ยัน99เนี่ยไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็จะทิ้งไว้ให้เป็นแบบบทความด้วยเผื่อใครไม่สะดวกอ่านไม่ให้ไม่สะดวกฟังไม่สะดวกดูอะไรเงี้ยอยากสะดวกอ่านอย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดวิสา99 เดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้อีกเป็นการ guideline ให้คนที่มาเล่นครับว่า1ยัน99เนี่ยไปอยู่ที่ไหนได้บ้างนะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าจะ 99 ได้เนี่ยต้องอดทนเป็นหลักเลย เพราะว่ามันจะรู้สึกท้อแท้มากๆ หลังจากที่เลเวล 95 มาแล้วนะครับอ่ะก็เอาไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับ กับอัตชีวประวัติ Priest นะครับ1ถึง99นะฮะก็เป็นตัวละครตัวแรกนะครับที่ผมเล่นแล้ว 99 ในเซิร์ฟของ EXE นะครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปนะฮะพูดไม่ถูกพูดผิดให้ข้อมูลผิดอะไรไปขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วเราเจอกันใหม่นะครับผมกับเกม Ragnarok Online ครับ